In your desert sky, I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love.
จอดแวะกินข้าวก่อนครับ ก่อนเข้าไปโรงงาน ในนิคม อีเทิร์นซีบอร์ดจังหวัดระยอง ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะกินได้นะครับข้าวราดแกงเอ้ยข้าวแกงใต้เหรอ คนรถบรรทุกก็จะแวะกินกันเยอะแถวนี้ แต่เขาบอกมันเผ็ดมากแต่อร่อย เอ่อเส้นนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วไม่ได้มานานเส้นก่อนเข้า นิคมอีเทิร์นซีบอร์ดอะ ไปทะลุ ผมจำไม่ได้แล้วขออภัยจริงๆเส้นนี้ไม่ได้มานานแล้วไปครับไปโรงงานกันต่อ